สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเคยนะครับกับช่องอีสานพาส่อง Channel นะครับ ช่องอีสานพาส่อง Channel นะครับ จะพาคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับ มารู้จักนะครับตำหนินะครับใน พิมพ์นะฮะพ่อขุนแผน หน้าเทวดาดาบตรงนะครับ เป็นบล็อกไหลขีดนิยมสุดนะครับ เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะฮะปีการสร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าเป็นปี สองพันห้าร้อย มีทั้งแบบลงกุและไม่ลงกุนะครับ ถ้าไม่ลงกุนี้สภาพของอ่าผิวนะครับ โดยรวมจะมีความสวยงามนะครับ จะไม่มีคราบอ่าขาวคราบนวลนะครับ เนี่ยจะเห็นอ่าแร่มวลสารได้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าลงกุนะครับ อ่าถ้าลงกุก็จะมีเป็นพวกคราบขาวๆประมาณนี้นะครับ อ่านี่ คราบขาวๆคือคราบขี้กุนั่นเองนะครับ อ่านี่คราบขี้กุนะครับ อ่านะครับ วันนี้นะครับผมจะพยายามนะครับ บรรยายให้อ่าคุณผู้ชมนะฮะ รู้จุดนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็สามารถ อ่าดูได้เลยว่าอ๋อ พิมพ์นี้เขาดูกันตรงนี้นะครับ อ่า อ่ะ ลองไล่ให้ดูเรื่อยๆนะฮะนี่ ไล่ให้คุณผู้ชมนะ ได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับอ่า อ่าองค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งพอหยิบขึ้นมานะครับ อ่า หยิบขึ้นมาปุ๊บนะครับ อันดับแรกนะครับให้ดูอ่าความคมนะครับ ความคมธรรมชาตินะครับ ของแม่พิมพ์นะฮะอ่าอันนี้ อ่าดู ความคมธรรมชาติแม่พิมพ์นะครับ โอเคนะครับ ค่อนข้างที่จะลึกสวยสมบูรณ์นะครับ อ่าพลิกมาด้านหลังนะครับ อ่าพลิกมาด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบอ่าโอเคสมส่วนสวยงามนะครับ อ่ะจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปนะครับ ก็อ่ามาดูที่มวลสารนะครับ อ่ามาดูที่มวลสารนะครับว่า มีอ่าแร่เสกนะครับ มีแร่เสกทรายเสกไหมนะครับใน อ่าพ่อขุนแผนนะครับอ่านี่ มีไหมนะครับเราก็ต้องมา ส่องกันดูนะครับ นี่ พอส่องเข้าไปนะครับจะเห็นเป็นพวกเม็ดนะครับเนี่ยเม็ด แร่มวลสารนะครับ ชัดเจนนะครับนี่องค์ที่ไม่ผ่านการลงกุเห็นไหมจะมีเป็นพวกอ่าเศษผงตะไบเงินตะไบทองหรือเขาเรียกแร่เงินแร่ทองนะครับแล้วก็เม็ดดำๆก็พวกแร่อุกกาบาตนะครับ อ่านี่ เห็นไหมฮะ บางองค์มีเส้นเกษามีพลอยนั่นก็ดีนะครับ แต่ผมยัง ที่สะสมมาก็ยังไม่เห็นนะครับ แต่มีแน่นอนนะครับ นี่ อ่านี่นะฮะมีมีพวกแร่นะครับนี่นะ ตรงหน้าพงหน้าผากอ่ะ พอมีอ่ามวลสารแล้วนะครับเราก็มาดูตำหนิแล้วกันนะครับในพิมพ์นี้นะครับ ตำหนิโซนด้านหน้า นะครับที่ อ่าเด่นชัดมากๆนะครับ ก็จะอยู่โซนฝั่งทางนี้นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับที่ผมใช้เป็นพิจารณานะครับในพิมพ์นี้คือหนึ่งนะครับไหล่ตัวนี้นะครับจะเป็นขีดนะครับ ไหล่ตัวนี้จะเป็นขีดเดี๋ยวผมจะซูมขึ้นนะครับ แล้วผมก็จะให้ดูทุกองค์นะครับแต่ผมจะอ่า อ่าเกินเกินก่อนนะครับว่าให้ดูตรงไหนบ้างแล้วผมก็จะส่องให้ดูนะครับนี่ จุดนี้นะครับ นี่นะฮะ จะเป็นสันเป็นแท่งนะครับ คมลึกนะครับ เนี่ยสันคมลึกอ่าจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองจะมีอ่าเม็ดเกินอยู่สองจุดอยู่ตรงนี้นะครับ มีแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ จุดที่สองอ่า แล้วก็พลิกอีกนิดนึงนะครับจะมีรอยคล้ายๆเหมือนรอยกดแม่พิมพ์นะเห็นไหม เป็นรอยร่องนี่ เป็นรอยร่องตรงนี้นะครับ ยาวจนมาถึงข้างล่างนะฮะอ่ะ จุดที่สี่นะครับ จะมีติ่งเนื้ออยู่ตรงนี้นะครับ คือจะมี ทุกองค์นะครับจะมีทุกองค์ในในพิมพ์นี้นะครับเพราะใช้แม่พิมพ์ตัวเดียวนะครับ อ่า แล้วเขาจะมีเป็นร่องคล้ายๆเป็นการกดเนี่ยมันจะมีร่องอยู่ตรงเนี้ยคล้ายๆเหมือน ร่องหนูแทะนะครับ คือโซนด้านหน้านะครับ โซนด้านหน้านี่จุดจุดดูนะครับอ่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะมี อ่าเม็ดนะครับเนื้อเกินอยู่ตรงซอกนะครับแขนพับนะครับด้านขวาของ อ่าพ่อขุนแผนนะครับ อ่าด้านขวาของพ่อขุนแผนนะครับ อันนี้คือโซนด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูช้าๆนะครับ นี่นะฮะเห็นเป็นจุดไหมฮะ อ่าหรือใครมีอยู่บ้านนะครับลองเอามา เทียบดูได้เลยนะครับว่ามี ตามที่ผมนะฮะแนะนำไหมนะครับนี่ถ้ามีแบบนี้ของท่านก็แท้ดูง่ายนะครับ นี่ นะครับเห็นไหมร่องพวกร่องพวกอะไรนี่ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีจุดเล็กๆนะฮะปูดขึ้นมาในซอกเนี่ยฮะ อ่ามีเกือบทุกองค์นะครับ ฮะเห็นไหมฮะ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่ ง่ายนิดเดียวนะครับอ่ะจุดต่อไปครับมาดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดด้านนี้นะครับจะเป็นการกดแล้วเหมือนจะเป็นขั้นบันไดนะครับ อันนี้จะมีทุกองค์เหมือนกันนะครับ จะมีทุกองค์เหมือนกันนะครับ อ่าส่องเข้าไปเห็นมวลสารเลยนะครับ อ่าจะเห็นเป็นร่องนะฮะ เนี่ยเป็นร่องเป็นร่องนะนี่นี่ เห็นไหมฮะ เป็นร่องอ่าเป็นพวกแร่ด้วยนะครับ คือจุดด้านนี้นะครับเขาจะมีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบ ให้กันดูหลายๆองค์นะครับว่ามีจริงไหมนะครับ จะติดชัดติดไม่ชัดก็ขึ้นอยู่กับการกดนะครับ แต่ต้องมีแน่นอนแต่ฝั่งนี้จะเป็นข้างเรียบนะครับ ข้างเรียบ ข้างเรียบนะครับ อ่านี่ จุดดูก็จะมีประมาณนี้นะครับในโซนด้านหน้านะครับ อ่าในโซนด้านหน้านะครับ องค์ที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผม ไปเรื่อยๆแล้วกันอ่ะองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองมีไหมอ่ะเรามาดูนะฮะ คุณผู้ชมก็น่าจะ อ่าอันดับแรกทำยังไงก่อนนะฮะดูพิมพ์ทรงมีความลึกคมชัดไหมนะครับ อ่ามีนะครับ ลึกชัดนะครับ มีแร่มวลทรงมวลสารไหมอ่าลองดูนะฮะนี่โอ้โหเห็นชัดๆเลยนะครับ มีมวลสารนะครับ มีแร่เสกนะครับ นี่ แร่เสกทรายเสกตามสูตรนะครับตามสูตรนะครับ ดูความคมมี ธรรมชาตินะครับความแห้งนะครับเห็นไหมแห้ง นี่ ความแห้งความแห้งนะครับ นะ ยิ่งองค์ไหนหน้าสวยๆนี่โหนะครับ หายากครับส่วนใหญ่ บล็อกในพิมพ์หน้าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่อ่ะเรามาดูจุดสองจุดนะครับมีไหมอ่าองค์นี้มีนะครับเห็นไหม อ่านี่ แล้วก็ นี่ฮะ ตรงเนื้อเกินเป็นขีดคล้ายๆตัวหนอนอ่ะมีความลึกสูงนะครับ สองด้านข้างอ่ะเห็นไหม มีทุกจุดอ่ะเป็นลักษณะเห็นไหมเหมือนเป็นร่อง เหมือนหนูแทะนะครับแล้วก็มีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม มีนะครับ มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างมีไหมนะครับ จุดที่ผมว่านะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนจะมีนะฮะนี่เห็นไหมเป็นรอยกดจากแม่พิมพ์นะครับ อ่าด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือไม่ได้ลงกุไม่มีคราบกุนะครับ ลองเทียบกันดูนะครับ นี่เห็นไหมฮะสีสันเขาก็จะใกล้ๆกันนะครับ ดูตำหนิด้านข้างนะครับเห็นไหม มันจะมีร่องเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ ร่องด้านข้างนะครับการกด เห็นไหมจุดตำหนิเห็นไหมเนื้อนะครับมีเนื้อเหมือนกันนะครับเนื้อผุดๆขึ้นมา ตรงซอก อ่า แขนก็มีนะครับเห็นไหม อ่าเนี่ย องค์ลงกุก็ต้องมีนะครับองค์ลงกุก็มีเนี่ย เนี่ยองค์หลวงปู่ก็มีนะนะครับ มีทุกจุดเลยที่ผม มาแนะแนวทางนะครับ เพื่อเป็นการสะสมนะครับ เป็นพิมพ์ที่ กลุ่มคนกว้างๆนะครับที่เขาชื่นชอบเพราะว่าหนึ่งพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่มี รูปหน้าที่หล่อนะครับ หล่อคมสวยนะครับ อ่าแล้วก็สร้างที่วัดด้วยนะครับ อ่านี่นะต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับก็จะ ทำไมสีถึงอ่าสีสันถึงจะเป็นออกเข้มๆนะครับเพราะผ่านการเผานะครับพวกนี้ ยิ่งโซนไหนที่โดนผ่านการเผานะครับหรือโดนไฟที่มีอุณหภูมิที่ร้อนกว่านะครับ เขาก็จะเกิด การไหม้นะครับ แต่จริงๆเนื้อด้านในเขาก็สีเดียวกันนะครับสีเดียวกันกับอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการ โดนอุณหภูมินะครับ อ่ะองค์นี้นะครับ ดูด้านหน้าสวยงามไหมฮะนี่สวยงามนะครับเราก็มาเจาะ ดูเนื้อกันนะครับนี่ดูเนื้อดูพิมพ์นะฮะ เห็นไหมมีเนื้อ เกินอยู่สองจุดเห็นไหมฮะ เส้นคมนะฮะในซอก องค์นี้นะครับ นี่ แต่องค์นี้น่าจะ โดนเขี่ยออกหรือเปล่านะครับ เนี่ยองค์นี้ไม่มีนะครับ อ่ะก็มาดูจุดต่อไปแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีนะครับ เนี่ยจะมีร่องพวกเนี้ยนะครับเห็นไหมมีเนื้อเกินนะฮะ อ่าเรามาดูมวลสารนะครับจะเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้น่าจะผ่านการห้อยแบบถักลวดมานะครับ เนี่ยห้อยแบบถักลวดเห็นไหมเนื้อข้างในเขาจะแบบออกโซนแดงๆพวกนี้นะเป็นเนื้อ ดินเจ็ดป่าช้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เขาก็ปิดทองนะครับองค์นี้ปิดทองนะครับ องค์นี้ปิดทองอ่ะผมก็จะส่องให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แต่ตรงนี้จะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามี อ่าเป็นคราบกาวคราบทองนะครับ แต่เราก็ดูตรงที่พอมีได้นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ นี่ถ้าเรามีวิธีการดูนะครับเราก็จะ รู้เลยอ๋อองค์นี้มีเขาโค้งนะนะครับแล้วก็ต้องมาดูผิวพรรณดูอายุนะครับของดินด้วยนะครับ เข้มขังดีมากเลยนะครับ นี่ เข้มขังเข้มขังนะครับ ต่อไปมาดูขอบด้านข้างนะนี่นี่เห็นไหม จะมีร่องเห็นไหมนี่เป็นร่องเป็นการกดนะครับ เนี่ยจะมีร่องพวกนี้ เหมือนกันนะครับ นี่ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับในการเลือกเช่าเก็บสะสมนะครับ อ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมมาบอกจุดวิธีดูของผมเลยนะครับว่าผมเลือกเก็บสะสมแบบไหนนะครับ นี่ เผื่อพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปเจอก็อ่าอาจจะมีแนวทางนะโอ้ ดูอย่างนี้อย่างนี้นะครับ จะได้เก็บถูกนะครับ ของเลียนแบบก็มีนะครับของเลียนแบบก็มีก็ ต้องค่อยๆนะครับ จดจำครับวิธีที่ผมแนะนำนะครับ อ่านี่ อ่ะต่อไปนะครับเห็นไหมองค์นี้สวยนะครับคาบ วิ้งวิ้งเลยนะนี่คาบสวยมากนะครับ มีสองจุดไหมนี่เห็นไหมมีสองจุด อันนี้ก็จะไม่เห็นเป็นพวกคราบนะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อเนี่ยฮะ เนื้อ บางคนเขาก็เอา มีดเอาอะไรนะไม่แกะออกไม่สวยอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับอย่างองค์เมื่อกี้เนี่ยฮะ ไม่เห็นนะครับ มันเป็นรอยเหมือนขูดนะนี่ฮะ มีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้ดูได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมีร่องในการกด คือเขาเป็นแม่พิมพ์บล็อกเดียวกันนะครับยังไงก็ต้อง มีเหมือนกันนะครับ แร่มวลทรงมวลสารพวกนี้เห็นไหม ส่องเข้าไปก็มีเม็ดนะครับทรายเสกแล้วนะครับ นี่ อ่ะแต่องค์นี้เขาได้คาบนะครับ ได้คาบความสวย คาบลงกรุนะครับต้นพิกุลนะครับ อ่าเนี่ย เห็นได้ชัดแต่ผมซูมให้ปึ๊บ ซูมมากก็ไม่ชัดนะภาพแตกนะครับ นี่ เดี๋ยวลงกล้องก่อนนะครับ มีสองสองเม็ดนะครับ เป็นแท่ง องค์นี้ก็มีเม็ดนะครับนี่แต่คราบ กุขาวๆคุมอยู่นะครับ มีเนื้อเกินนะครับมี เหมือนร่องกดเนี่ยขอบก็จะมีรอย กดเกินเนี่ย คือพ่อขุนแผนเนี่ยถ้าเรารู้จักหลักในการ เลือกดูนะครับง่ายนิดเดียวนะครับไม่ยากนะครับ แล้วก็มาดูความเก่าธรรมชาติควบคู่นะครับ ง่ายเลยนะครับ แต่เราจะมีโอกาสได้เจอหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> นี่นะฮะ อ่ะ ผมจะส่องตรงจุด ที่ผมว่าเลยนะครับ ให้คุณผู้ชม เห็นบ่อยๆนะครับ จะได้เกิดอ่าเขาเรียกว่าติดตานะครับจำอ๋อมันมีสองจุดตรงนี้นะแล้วก็ดู ตรงบ่านี่ตรงไหล่เนี่ยฮะ มีเนื้อเกินเห็นไหมเนื้อเกินดู ด้านข้างมีสองฟันนะครับ นี่ ไว้ใช้เป็นจุดพิจารณานะครับ ซื้อขายได้นะครับ นี่ เอาไว้เป็นภูมินิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เน้นเผยแผ่นะครับวิธีการดูนะครับไม่ได้เน้น ปล่อยนะครับ เน้นเผยแผ่นะครับ เพราะผมก็พยายามจะเก็บพิมพ์นี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สร้างจำนวนก็เยอะเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อสร้างไว้น่าจะ หลักพันหลักหมื่นหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ผมก็ยังเก็บรวบรวมได้ไม่เยอะนะครับ เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับ นี่สองจุดนะครับ หน้าตาพิมพ์ทรงอะไรพวกนี้นะครับสวยงามนะครับ นี่ เห็นไหมมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับดูง่ายนะครับ ทีนี้เรามาเทียบกันดีกว่านะครับ ได้เวลาเทียบแล้วนะครับ ได้เวลาเทียบแล้วนี่ ดูขอบดูขอบนะครับ แต่ละขอบ เทียบทีละสามองค์นะครับค่อยไม่เยอะเกินไปนะครับเห็นไหม มุมทรงอะไรของเขานี่ก็คือจะเป็นตัวตัดเดียวกันเลยนะครับ จะมีเป็นร่องเป็นร่องเหมือนกันเนี่ยร่อง เป็นร่องนะนี่ ร่องหนึ่ง นี่นะ ร่องตรงนี้นะครับ ไซส์ขนาดประมาณเดียวกันเลยนะครับ นี่ วันนี้ผมจะมา นี่ฮะแนะนำนะครับวิธีการดูนะครับเรื่องพุทธคุณนี้ คนที่ห้อยใช้อยู่จะรู้นะครับว่าดียังไงนะครับ นี่ ตัวตัดด้านล่างนะ ตัวตัดด้านล่างนะครับอ่ะชุดบนป้ายนะครับ ต่อไปชุดล่างนะครับ ชุดล่างคือชุดลงกุนะครับ ขอบด้านนี้นะครับนี่ ใครดูไม่ทันก็กอกลับไปดูได้นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใน YouTube เรื่อยๆนะครับ เผื่อคนที่กำลังเริ่มสนใจพิมพ์ พ่อขุนแผนนะครับ จะได้กลับมาดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่ นี่นะฮะเห็นไหม ได้มาคนละที่นะครับ แต่ด้วยที่ขึ้นกุเดียวกันแล้วก็ นี่ฮะผิวพรรณเขาจะคล้ายๆกันนะครับ นี่ ตัวปาดตัวตัดนะครับ มันฝาแฝดเลยนะครับแต่ว่าด้วยหน้าตานะครับ ก็ หลายปีนะครับความสภาพสวยนี่ยากองค์ไหนสวยๆนี่ก็โอ้โหนะครับเจอยากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอสวยนะครับ องค์หน้าตาปากติดชัดนะครับ กุมารทองไม่แตกไม่หักอะไรพวกนี้นะครับ ยิ่งธรรมชาติมากนะครับ ความต้องการความสวยงาม นะครับ คนบูชาก็ต้องเลือกที่สวยๆนะครับเวลาห้อยโชว์ใช่ไหมนี่ อ่ะอีกสององค์นะครับ นี่ฮะ ส่วนด้านหน้า ไซส์ขนาดเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนละเนื้อคนละสียังไงก็ช่างนะครับ แต่องค์ประกอบทุกอย่างนะครับเห็นไหมผมจะมาเทียบกัน นี่ องค์ลงกุกับไม่ลงนะครับ ก็มีทั้งลงกุแล้วก็ไม่ลงนะครับ ตัวตัด ด้านหลังนะครับ ขนาดนะครับเป๊ะนะครับ ความแห้งความหดของดินก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ องค์ที่ผ่านลงกุเขาจะมีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ตรงคาบพวกนี้นะครับ สวยนะครับแต่องค์องค์ไม่ลงกุก็มีเสน่ห์ตรงที่เห็นพวก แร่มวลสารได้ดีนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ เข้ามาชมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอีสานพาส่อง Channel นะครับ ถ้ามีอะไรดีๆความรู้ที่พอจะแนะนำได้ผมก็จะ มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ สวัสดี ครับ